โรงเรียนนารายณ์คำผงวิทยา ได้นำระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนมาใช้ในการส่งเสริมพัฒนาป้องกันและแก้ปัญหา เพื่อให้นักเรียนได้พัฒนาเต็มตามศักยภาพและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีภูมิคุ้มกันทางจิตใจที่เข้มแข็ง มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีทักษะในการดำรงชีวิต และสามารถรอดพ้นจากวิกฤตทั้งปวง ซึ่งทางโรงเรียนนารายณ์คำผงวิทยา มีการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ดังนี้ 1. มีนโยบายของโรงเรียนที่เกี่ยวข้องกับระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างชัดเจน มีการเสริมสร้างทักษะชีวิตของนักเรียน และมีเครือข่ายการคุ้มครองนักเรียนอย่างปลอดภัย 2. มีการจัดประชุมคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อกำหนดแนวทางการบริหารการจัดการโรงเรียน โดยมีการจัดการบริหารงานออกเป็น 5 กลุ่มงาน เพื่อการบริหารจัดการได้อย่างทั่วถึง และร่วมกันวิเคราะห์ถึงสภาพปัญหาของโรงเรียน และบริบทของชุมชน โดยการวางแผนการจัดทำโครงการ กิจกรรมต่างๆ ของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน รวมทั้งกำหนดโครงสร้างบริหารงานและแต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน 3. มีการวิเคราะห์ข้อมูลผู้เรียนจากระเบียนสะสม SDQ เอกสารการเยี่ยมบ้าน ระบบเทคโนโลยีและสารสนเทศของโรงเรียน และเอกสารต่างๆ จากนั้นได้จัดทำเป็นข้อมูลสารสนเทศของโรงเรียนในการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน 4. มีการจัดโครงการอบรมให้ความรู้แก่นักเรียนด้านความปลอดภัย การใช้ชีวิตและการป้องกันความเสี่ยงในชีวิต โดยเชิญภาคีเครือข่ายของโรงเรียนให้ความรู้แก่นักเรียนอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งยังคัดเลือกนักเรียนแกนนำเป็นตัวแทนเข้าร่วมการอบรมค่ายผู้นำต่างๆ เพื่อนำความรู้มาถ่ายทอดในโรงเรียนและชุมชนต่อไป โรงเรียนแต่งตั้งคณะกรรมการอำนวยการ คณะกรรมการประสานงาน คณะกรรมการดำเนินการในการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ทุกฝ่ายร่วมกันดำเนินงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ ครูและบุคลากรมีความรู้ความเข้าใจในวิธีการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนในสถานศึกษาครบทั้ง 5 ขั้นตอน ได้แก่ 1. การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล โรงเรียนได้จัดทำฐานข้อมูลนักเรียนทุกคน เพื่อให้รู้จักนักเรียนมากขึ้น โดยการบันทึกข้อมูลในระบบสารสนเทศและเอกสารที่ได้จากการร่วมกิจกรรมต่างๆ ของนักเรียน 2. การคัดกรองนักเรียน การคัดกรองนักเรียนแบ่งเป็น 4 กลุ่มคือ กลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง กลุ่มมีปัญหา และกลุ่มพิเศษ โดยคัดกรองจากรายงานการเยี่ยมบ้านนักเรียน ใช้แบบสรุปผลการคัดกรองและช่วยเหลือนักเรียนรายบุคคล และแบบสรุปผลการคัดกรองนักเรียนเป็นห้องเรียน 3. การส่งเสริมและการพัฒนานักเรียน การดูแลช่วยเหลือนักเรียน จะดำเนินการเอาใจใส่นักเรียนอย่างเท่าเทียมสำหรับนักเรียนกลุ่มปกติและกลุ่มพิเศษ จะได้รับการพัฒนาให้ดีขึ้น และสำหรับนักเรียนกลุ่มเสี่ยงและกลุ่มมีปัญหา จะได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิด เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีให้แก่นักเรียน และสามารถดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข 4. การป้องกันและแก้ปัญหา โรงเรียนได้จัดทำคำสั่งโรงเรียน แต่งตั้งครูที่ปรึกษา ครูแนะแนว คลินิกเสมารักษ์ เพื่อนช่วยเพื่อน โดยวิเคราะห์บริบททุกด้านของสถานศึกษา จัดกิจกรรมการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา จัดกิจกรรมการป้องกันและแก้ไขปัญหาการพนัน จัดกิจกรรมป้องกันและแก้ไขปัญหาการทะเลาะวิวาท เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้นักเรียนกลายเป็นกลุ่มเสี่ยงเกิดเพิ่มมากขึ้นในโรงเรียน 5. การส่งต่อ โรงเรียนให้ความช่วยเหลือและดูแลนักเรียนที่มีปัญหาความเสี่ยงในด้านต่างๆ โดยมีการส่งต่อทั้งภายในและภายนอก การส่งต่อภายใน ครูที่ปรึกษาส่งต่อไปยังครูที่สามารถให้การช่วยเหลือนักเรียนได้ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับลักษณะของปัญหา เช่น ส่งต่อครูแนะแนว ครูพยาบาล ครูประจำวิชา หรือกลุ่มกิจการนักเรียน การส่งต่อภายนอก ครูแนะแนวหรือกลุ่มกิจการนักเรียน เป็นผู้ดำเนินการส่งต่อไปยังผู้เชี่ยวชาญภายนอก คือ นักเรียนที่มีปัญหาด้านยาเสพติด ด้านสุขภาพ ส่งต่อให้กับโรงพยาบาล และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพโนนนารายณ์หากพิจารณาเห็นว่าเป็นกรณีที่มีความยากเกินกว่าศักยภาพของโรงเรียนจะดูแลได้ จากการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง พบว่าโรงเรียนนารายณ์คำผงวิทยา ยังไม่พบผู้มีปัญหาด้านยาเสพติด และพบว่านักเรียนมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมลดลง ส่งเสริมให้นักเรียนกลุ่มปกติ มีคุณลักษณะของผู้เรียนที่เหมาะสมมากยิ่งขึ้น โรงเรียนนารายณ์คำผงวิทยาดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรม นารายณ์โมเดล โดยการดำเนินการของโรงเรียนนารายณ์คำผงวิทยา ได้ใช้นารายณ์โมเดล ร่วมกับกระบวนการวงจรคุณภาพ PDCA ดังนี้ N เท่ากับ Plan วางแผนจากการประสานงานภาคีเครือข่ายเพื่อวางแผนการทำงานร่วมกัน A และ R เท่ากับ Do ลงมือปฏิบัติทำงานเชิงรุก มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ A เท่ากับเช็ค ประเมินผลติดตามงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การแนะนำส่งต่อภายในและภายนอกสถานศึกษา หรือตามน้องกลับมาเรียน I เท่ากับ Act ครูใช้ภูมิรู้ภูมิธรรมในการบริหารจัดการช่วยเหลือนักเรียน เมื่อนักเรียนมีภูมิคุ้มกันที่ดี ก็จะใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข มีอนาคต มีงานทำ ดังข้อมูลการจบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 แล้วสามารถศึกษาต่อระดับอุดมศึกษา หรือสานต่ออาชีพ เข้าสู่สถานประกอบการที่มีงานรองรับ โรงเรียนนารายณ์คำผงวิทยา เน้นการบริหารแบบมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายในการส่งเสริม สนับสนุน ป้องกัน ช่วยเหลือ การคุ้มครองนักเรียนร่วมกับโรงเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ และการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายในการส่งเสริมสนับสนุนความปลอดภัยในโรงเรียน โดยมีการทำบันทึกข้อตกลง MOU กับหน่วยงานต่างๆ ได้แก่ โรงพยาบาลโนนนารายณ์ สถานีตำรวจภูธรอำเภอโนนนารายณ์ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคำผง องค์การบริหารส่วนตำบลคำผง โรงเรียนนารายณ์คำผงวิทยา มีการวางแผนในการกำกับติดตาม การทำงานของครูประจำชั้น ครูที่ปรึกษาให้รับรู้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินงาน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และร่วมกันแก้ไขปัญหาอย่างต่อเนื่อง ดังนี้ 1. จัดให้มีการนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการทำงานของครูประจำชั้น ครูที่ปรึกษาไปพร้อมกับการนิเทศการจัดการเรียนรู้ของครูผู้สอน รวมไปถึงมีการ PLC เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนการสอนของครูให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น 2. จัดให้มีการสนับสนุนสิ่งอำนวยความสะดวกแก่ครูประจำชั้น ครูที่ปรึกษาในการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และให้ขวัญกำลังใจ เช่น ยกย่อง ให้รางวัลความดีความชอบ ส่งเสริมให้ครูในองค์กรปฏิบัติตนให้เป็นแบบอย่างแก่ผู้เรียน 3. บันทึกหลักฐานการปฏิบัติงานและจัดทำรายงานประเมินผล จากการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียนนารายณ์คำผงวิทยาอย่างต่อเนื่อง ในปี 2564 ถึง 2566 มีผลการดำเนินงานคือ นักเรียนได้รับการดูแลช่วยเหลือส่งเสริมป้องกันและแก้ไขปัญหาอย่างมีระบบ โดยมีวิธีการและเครื่องมือสำหรับครูที่ปรึกษาและบุคลากรที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้นักเรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ปลอดภัยจากสารเสพติด ซึ่งทางโรงเรียนได้นำระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนเข้ามาแก้ปัญหานักเรียนจนประสบความสำเร็จ ดังนี้
1. โรงเรียนเป็นศูนย์พัฒนาวิชาการการบริหารศึกษาเรียนรวม เรียนร่วม ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ 2. รางวัลผู้บริหารดีเด่น Smart Director ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 ด้านการส่งเสริมสนับสนุนครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีการพัฒนาชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ผ่านการพัฒนาบทเรียนร่วมกัน Lesson Study 3. ครูและบุคลากร เป็นผู้มีผลงานด้านวิชาการระดับดีเด่น ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 เนื่องในวันครูแห่งชาติ ประจำปีการศึกษา 2566 จำนวน 23 ท่าน 4. ครูและบุคลากรผ่านการพิจารณาและมีคุณสมบัติให้เป็นครูผู้สอนดี ระดับ Smart Teacher ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์จำนวน 22 ท่าน 5. รางวัลชนะเลิศอันดับที่ 1 ระดับดีเยี่ยม รายการผลงานนวัตกรรมปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ประจำปีงบประมาณ 2566 6. ได้รับรางวัลระดับดีมาก รองชนะเลิศอันดับที่ 2 การบริหารจัดการศึกษาแบบเรียนรวม การคัดเลือกนวัตกรรมวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice สพม.สุรินทร์ประจำปีการศึกษา 2566 7. ได้รับรางวัลระดับดีมาก การปรับหลักสูตรสถานศึกษาสู่การเชื่อมโยงการเรียนรู้ในท้องถิ่นให้ทันสมัย การคัดเลือกนวัตกรรมวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice สพม.สุรินทร์ประจำปีการศึกษา 2566 8. ได้รับรางวัลระดับดีมาก การเรียนรู้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล การคัดเลือกนวัตกรรมวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice สพม.สุรินทร์ประจำปีการศึกษา 2566 9. ได้รับรางวัลระดับดีมาก การบูรณาการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย การคัดเลือกนวัตกรรมวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice สพม.สุรินทร์ประจำปีการศึกษา 2566 10. ได้รับรางวัลระดับดีมาก การวัดและประเมินผลในชั้นเรียน เพื่อการพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน การคัดเลือกนวัตกรรมวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice สพม.สุรินทร์ประจำปีการศึกษา 2566 11. นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศพร้อมโล่เกียรติคุณ และเงินจำนวน 3,000 บาท ในการประกวดแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภทสิ่งประดิษฐ์ ในโครงการพัฒนายกระดับเครือข่ายความร่วมมือ และแข่งขันทักษะวิชาการและวิชาชีพ ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ 12. ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองชนะเลิศ 4 รายการ ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 ปี 2566 ดังนี้ กิจกรรมการแข่งขันเล่านิทานประเภทบกพร่องทางร่างกายระดับชั้นม.ต้น กิจกรรมการแข่งขันการจัดทำหนังสือเล่มเล็ก ประเภทบกพร่องทางการเรียนรู้ระดับชั้นม.ต้น กิจกรรมการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภทสิ่งประดิษฐ์ระดับชั้นม.ปลาย กิจกรรมการแข่งขันเสนาะสารอ่านทำนองเสนาะระดับชั้นม.ปลาย 13. รางวัลชนะเลิศการแข่งขันฟุตซอลหญิงรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปี เป็นตัวแทนจังหวัดสุรินทร์ในการเข้าร่วมการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติที่จังหวัดมุกดาหาร 14. รางวัลชนะเลิศการแข่งขันตะกร้อชาย ชิงชนะเลิศจังหวัดสุรินทร์ประจำปีการศึกษา 2566 15. รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 การแข่งขันตะกร้อหญิง ชิงชนะเลิศจังหวัดสุรินทร์ประจำปีการศึกษา 2566 16. รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 การแข่งขันฟุตซอลหญิงรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปี กีฬาสพม.สุรินทร์ประจำปี 2566 17. นางสาวนิชาดาพลอยงาม ได้รับเกียรติบัตรเยาวชนดีเด่น เนื่องในวันเยาวชนแห่งชาติจังหวัดสุรินทร์ปี 2566